สวัสดีครับ ที ที Guitar Custom Academy นะครับ วันนี้เราก็จะมาเผยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ให้ทาน เพื่อนๆได้ได้ได้เห็นนะครับ วิธีการทำอย่างไร วันนี้เรามาถึงขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่แนะนำให้ดูนะครับ ก็คือการ ประกบ fingerboard กับคอหลังจากเราทำคอเสร็จเรียบร้อยนะฮะเจาะ truss rod เสร็จแล้วเราจะเข้าเราจะปิด fingerboard เนี่ยฮะเราก็ต้องการทำการทากาวก่อนนะครับ ทากาวให้ทั่ว จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไม้ที่เรา slot fret มาแล้วนะที่ทำเป็น fingerboard เนี่ยมาแปะ นะฮะจากนั้นทาเสร็จแล้วเราก็ลูบนะครับ ให้เรียบ ทั้งใส่ ทาทั้งเหล็กเลยนะครับ ให้เหล็กก็โดนกาวแล้วนะครับ ไม่ไม่ใช่ทาแต่ขอบไม้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเหล็กขันคอมันจะได้ดัน fingerboard เวลาเราตั้งคอทั้งคออะไรประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือ นี่ก็คือผู้เรียนนะครับน้องไบร์ทนะครับ ก็กำลังดูอาจารย์ลงสาธิตให้ดูนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ในการ ประกบคอนะครับนะฮะ กาวที่ใช้ก็เป็นกาวกาวที่ใช้สำหรับ ไม้โดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่กาวลาเท็กซ์นะครับ หรือว่ากาวตาช้างอะไรทั้งนั้นนะฮะ อันนี้จะเป็นวิธีการ ทากาวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ นำ fingerboard ที่สล็อตเสร็จ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ดูให้ดีนะครับว่า fret ไหนเป็น fret ไหนแล้วก็ประกบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะยึด clamp ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมันตัดอีกที อันนี้ก็คือ ก็คือขั้นตอนในการติด fingerboard นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ clamp ยึดนะครับ ก็ เราก็มา มา how to กันนิดนึงนะครับสำหรับ การตัด fingerboard วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับ ที ที Guitar Custom Academy ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับในการเรียนการสอนก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ รุ่นสี่น่าจะเปิดประมาณเดือน กุมภานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ